Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
ปีกมงกุฎตอนจบสลินทิพย์ กิ๊กมยุรินทร์ รู้เรื่องที่ออนสินี เกรซ กาญจน์เกล้า เลิกกับชยนนท์ นิววงศกร ก็ไม่พอใจและคิดว่าที่ทั้งคู่ต้องเลิกกันเพราะ ตรีอัปสร แพนเค้กเขมนิจ แน่นอนสลินทิพย์จึงตามไปต่อว่าตรีอัปสรที่บ้าน แต่กลับเจอดาริน นุสบา เสียก่อนสลินทิพย์จึงฝากดารินให้บอกตรีอัปสรว่าให้เลิกยุ่งกับชยนนท์เสียที ตรีอัปสรนัดออนสินีออกไปเคลียร์ปัญหาหัวใจ แต่ออนสินีบอกว่าเธอกับชยานนท์เลิกกันแล้ว ทำให้ตรีอัปสรสบายใจ ดิดหมูดิลกให้ออนสินีและตรีอัปสรเล่นละครกับไทเทนและเป็นนางเอกกันคนละเรื่อง ชยานนท์บอกความจริงกับตรีอัปสรว่าที่เขามาใกล้ชิดเธอก็เพื่อจะกันให้ออกห่างจากณเดชน์ เพราะอยากให้มุกตาภา แนทณัชชา สบายใจเท่านั้น ตรีอัปสรเสียใจมากที่รู้ความจริง ส่วนชยานนท์รู้สึกละอายใจมากที่ทำร้ายเธอ มุกตาภารู้เรื่องที่ชยานนท์ทำเพื่อเธอ จนถูกออนสินีขอเลิกก็พยายามช่วยเป็นกาวใจให้พี่ชาย มุกตาภานัดเจอกับออนสินีและเล่าความจริงทั้งหมดให้ออนสินีฟัง ชยานนท์ตามไปง้อขอคืนดีแต่ออนสินีขอเวลาคิด ตรีอัปสรไม่ยอมแพ้และคิดเอาชนะให้ชยานนท์มาเป็นของเธอ ตรีอัปสรวางแผนอัดคลิปเธอกับชยานนท์ในห้องนอน และปล่อยออกไปจนกลายเป็นข่าวครึกโครม ชยานนท์ไปเคลียร์กับตรีอัปสรและพูดจาตัดรอนว่าไม่เคยรักเธอเลย ตรีอัปสรหลบมาที่ชายทะเลเพื่อทบทวนชีวิตที่ผ่านมา ตรีอัปสรหวนนึกถึงอติรุธ นิวเชื้อชาติ และคิดกลับไปหาอติรุธแต่ก็รู้ความจริงว่าอติรุธชอบผู้ชายด้วยกันตรีอัปสรได้พบกับพระกล้า หนุ่มสุรวุฒิที่บวชเพื่อศึกษาธรรมะพระกล้าทำให้ตรีอัปสรคิดได้ในหลายๆเรื่องวันแถลงข่าวประกวดนางสาวณสยามตรีอัปสรประกาศขอคืนมงกุฎให้กับออนสินี เพราะออนสินีคือผู้หญิงที่สวยทั้งภายนอกและภายในอย่างแท้จริง ตรีอัปสรตัดสินใจไปถือศีลที่วัด และด้วยใบหน้าที่ไร้เครื่องสำอางในชุดสีขาวสะอาดสะอ้านตานั้นทำให้เธอแลดูงดงามแม้ไม่มีมงกุฎใดๆมาประดับ